เราทุกคนก็เหมือนก้อนดินแค่ก้อนหนึ่ง เปราะบางไร้ค่าไร้ความหมาย อ่อนแอเหมือนโคลน ไหลไปตามทางเรื่อยไป เมื่อน้ำแห้งไป ก็แตกระแหง มีพลังเพียงแค่แรงเดียวที่ยึดเรา เหนี่ยวรั้งเราไว้กล้าแข็ง รวมผู้คนมากมายให้ทรงพลังแข็งแรง รวมเม็ดดินทุกเม็ดให้เป็นแผ่นดิน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับความดีที่ขอนแก่น โครงการที่นำเสนอเรื่องราวปรากฏการณ์ความดีของบุคคลในสังคมในด้านต่างๆ เพื่อเป็นการเชิดชูให้กำลังใจ พร้อมทั้งถ่ายทอดเรื่องราวของบุคคลเหล่านั้นให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้ เพราะเราเชื่อว่าความดีมีไว้ให้ทำและควรได้รับการยกย่องค่ะ และในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความดีของข้าแผ่นดิน ในเรื่องราวของสองข้าราชการ ต้นแบบความดีที่ได้อุทิศตนทำงานมากเกินกว่าข้าราชการคนหนึ่งจะพึงกระทำ สองท่านนี้จะเป็นใครกันนั้น และเรื่องราวที่เขากระทำจะมีอะไรบ้าง เชิญรับชมได้เลยค่ะ
นายภัยจิตแสนอาจ หัวหน้าเวรรักษาการประจำสถานีดับเพลิงศรีจันทร์เทศบาลนครขอนแก่น เขาเป็นคนขยันที่ใช้เวลากว่า ยี่สิบหก ปี กับการมุ่งมั่นเอาใจใส่กับงาน และแทบจะไม่เคยพักในวันอาทิตย์ เขาทำงานทุกอย่างจนได้รับฉายาจากเพื่อนร่วมงานว่าอเนกประสงค์ เช่น การตรวจสอบและซ่อมแซม เครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการกู้ภัย รถยนต์ของเพื่อนร่วมงาน ผู้บริหาร หรือรถขององค์กรอื่นๆ ที่ขอความช่วยเหลือ การแก้ไขซ่อมอาคารเล็กๆน้อยๆ เช่น ประตู ลูกบิด น้ำไม่ไหล ท่อระบายน้ำอุดตัน ซ่อมโต๊ะ เก้าอี้ คำพูดที่เพื่อนร่วมงานจะได้ยินจากปากเขาเสมอคือ ได้ได้เดี๋ยวผมไปดูให้ เขามีงานอดิเรกคือการติดตั้งเครื่องเสียงทั้งในและนอกสถานที่ให้กับกิจกรรมต่างๆของเทศบาลนครขอนแก่นและชุมชนต่างๆร้องขอความอนุเคราะห์และนี่คือข้อพิสูจน์ที่เป็นจริงว่าเขาไม่ใช่แค่สารพัดช่างอย่างเดียวเขาเป็นคนสารพัดช่วยที่มีจิตอาสาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ
ก็ส่วนมากแล้วนะครับ ผมก็เป็นคนที่แบบง่ายๆ คือถ้าอะไรทำได้นี่ทำให้หมด ไม่ว่าจะเป็นกองไหน ที่ขอมาถ้าผมทำได้ผมทำให้หมด แล้วก็ไม่ไม่เกี่ยงนะครับไม่เกี่ยงว่าต้อง ต้องมีอย่างง้นอย่างนี้ต้องว่าอย่างง้นอย่างนี้พอขอปุ๊บก็ถ้าทำได้ก็รีบทำให้เลย งานดับเพลิงหรืองานฝ่ายป้องกันของเราก็เป็นส่วนมากก็จะเป็น ตัวงานเนี่ยเขาเรียกว่า ช่วยภัยทุกทุกอย่างนะครับภัยบางอย่างเวลาเขาได้รับ ภัยขึ้นมาแล้ว ถ้าเราจะไปเรียกร้องอะไรตามเขาอีกยิ่งจะทำให้เขาทุกข์หนักลงไปอีกนะครับผมก็เลยถือคติว่าประจำใจเลยคือทำอะไรก็อย่าไปหวังสิ่งตอบแทน นะครับ คิดซะว่าเป็นเราทำความดีแล้วก็ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันส่วนมากก็ถ้าทำอย่างนี้ประจำมันก็มันก็ไม่เหนื่อยเราแทนที่เราจะเหนื่อยกลับดีใจที่ได้ช่วยว่า ช่วยเขาทำงานตรงนี้เขาติดขัดตรงนี้ถ้าเราไปช่วยได้เราก็มีความภูมิใจในการช่วยคน
อืมเมื่อได้รับรู้เรื่องราวของคุณไพจิตรแสนอาจ ชายหนุ่มผู้มีจิตใจดีงาม และชอบช่วยเหลือผู้อื่นแบบนี้ คุณผู้ชมคิดเหมือนดิฉันไหมคะว่า เขาเป็นคนที่พูดคำว่า ได้ได้เดี๋ยวผมไปดูให้ ได้เพราะที่สุดในขอนแก่นเลยค่ะ เรื่องราวของความดีของข้าแผ่นดินยังไม่หมดลงเพียงเท่านี้นะคะ เรามารับชมท่านต่อไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
คุณครูสุมิตรา มีอนันต์ หรือแม่ต้อย แม่ต้อยคือครูต้อยของเด็กๆ และผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนเทศบาลหนองแวง เป็นบุคคลอันเป็นที่รักของคณะครูและผู้ปกครองนักเรียน ตลอดจนชาวชุมชนริมทางรถไฟ ด้วยเพราะความใจดีมีเมตตากรุณาต่อเพื่อนครู นักเรียน ตลอดจนผู้ปกครอง และให้ความช่วยเหลือโรงเรียนและนักเรียนมาตลอดอายุราชการ ครูต้อยได้บริจาคทรัพย์ส่วนตัวในการสร้างฐานพระประธานสร้างที่ดื่มน้ำของนักเรียน สร้างประตูทางเข้าออกภายในโรงเรียน บริจาคสมทบทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดหนองแวงตราชู บริจาคทุนการศึกษาให้นักเรียนเป็นประจำสม่ำเสมอ ตลอดทั้งเป็นที่พึ่ง รวมทั้งเป็นผู้ให้คำปรึกษาของครู นักเรียน ผู้ปกครอง ที่หาเช้ากินค่ำมาตลอด และแม้ว่าครูต้อยจะเกษียณอายุราชการไปแล้ว แต่ยังมีลูกศิษย์และผู้ปกครอง แวะเวียนไปขอความช่วยเหลืออยู่ที่บ้านเป็นประจำ เสมือนเมื่อครั้งที่ครูต้อยยังปฏิบัติราชการอยู่ ด้วยเพราะความดี ความจริงใจที่ครูต้อยเต็มใจทำตลอดมาและตลอดไป
เด็กวันพระนี่จะไม่มาโรงเรียน จะไปขอข้าววัดค่ะวัดตาชูค่ะ ก็ สงสารเด็กว่าถ้าได้กินข้าวเด็กจะมาโรงเรียนค่ะก็ห่อข้าวห่ออะไรมาให้กินด้วยเพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้ซื้อข้าวก็ มีกับอะไรก็มาค่ะ ตอนนั้นเป็นครูพยาบาลค่ะครูพยาบาลที่โรงเรียน ผู้ปกครองก็มา ขอยา ปวดท้องปวดหัวปวดอะไรสารพัดค่ะ พ่อแม่ป่วยก็มาขอ ลูกป่วยก็มาขอ ยาที่โรงเรียนนี่ไม่พอ มาขอมาทางเทศบาลเทศบาลบอกว่าโรงเรียนเทศบาลหนองแวงนี่ทำไมใช้ยาเปลืองค่ะ ก็คิดไปแล้วว่าเด็กเด็กนี่มันน่าสงสารเราก็อยากช่วยค่ะ มีเสื้อผ้ามีผ้าห่มมีอะไรก็เอาไปให้เขาค่ะให้ให้ทุกอย่างเลย ดิฉันก็ไม่มีเงินหรอกค่ะแต่ก็อยากจะทำค่ะทำ ช่วยช่วย ทำวันนี้ให้ดีที่สุดค่ะคือเรามีอะไรเราก็ไปเขาไม่มีเราก็ช่วยเขาค่ะ ก็บอกลูกบอกหลานว่า ถ้าเราพอจะช่วยคนที่ ไม่มีจะกินด้อยกว่าเรานี่ก็ให้ช่วยอย่าไปเอาเปรียบเขา ให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ต้องไปบอกว่า ตัวเองรวยตัวเองคนนี้จนอย่างนี้ค่ะคือให้ช่วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเรื่องราวของสองข้าราชการผู้อุทิศตนเป็นมากกว่าค่าของแผ่นดิน และนี่คือหนึ่งในความดีที่ขอนแก่นที่เราได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชม เพื่อเป็นการเชิดชูและให้กำลังใจ พร้อมทั้งยกย่องและถ่ายทอดเรื่องราวของบุคคลผู้ทำความดีให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้ เพราะเราเชื่อว่าคนหนึ่งคนมิได้ดีพร้อมทุกอย่าง แต่ความดีของเขาต่างหากที่จะช่วยเยียวยารักษาและก่อให้เกิดสังคมใหม่แห่งสันติสุข อย่าปล่อยให้คนที่ทำความดีต้องท้อแท้และเดินเพียงลำพัง ร่วมให้กำลังใจเขาเหล่านั้น สู่การสร้างความดีต้นแบบ ตลอดจนสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนลุกขึ้นมาทำความดีไม่ให้หายไปจากสังคมค่ะ ความดีที่ขอนแก่นยังไม่จบลงเพียงเท่านี้นะคะ กลับมาพบกับความดีที่ขอนแก่นได้ใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
เราก็รู้พ่อต้องเหนื่อยสักเพียงไหน ต้องลำบากใจกายไม่เคยสิ้น เพราะพ่อรู้พ่อคือพลังแห่งแผ่นดิน ให้เราพออยู่พอกินกันต่อไป